สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเรากำลังอยู่ที่ซอย วัดกำแพงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ นี่เราเจอหมาเด็กๆอีกแล้ว มาเด็กๆกินขนมนี่ค่ะลูก มากินขนมนี่ค่ะ มากินขนมค่ะลูกนี่ขนมปัง กินขนมปังกันวันนี้มา นี่เมื่อกี้นี่ไข่หมดแล้วลูกโอ้ยกินไข่กัน มากินขนมปังปะ มากินขนมปังมาค่ะลูกมาเด็กๆมาค่ะ มากินขนมปังค่ะลูกว้าย ว้าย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 ค่อยๆ เอาให้ตัวอื่นบ้างไอ้ไอ้ กัดมือเลยอ่ะไอ้ยะไอ้ยะให้คนนู้นนั่งอ่ะ แบ่งกันค่ะลูกอ่ะกัดเร็ว นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชมดู กินกินกินเร็วกัด กัดแล้วเด็กๆไอ้ยะทำไมกัดแรงจังล่ะเราอ่ะโอ้ยหิวคนนี้หิว ให้คนนู้นบ้าง นู้นให้คนนู้นบ้างคนนู้นอ่ะคนนู้นกินค่ะ กินแล้วค่ะคุณผู้ชมกินแล้ว นี่คนนี้เขากิน อุ้ยคนนี้ เดี๋ยวไปเอาให้อีก <laughs> เดี๋ยวเอาให้อีกมีอีกค่ะลูก มีอีกนะอายา อ่ะ เดี๋ยวไปเอาให้อีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขนมปังเอาจ้าทำไมกินแรงจังล่ะคนนี้มา คนนี้กินแรงจังเลย <laughs> คนนี้กินแรงมาก คนนั้นกินอะไรนี่คนนี้มานี่ลูกอ่ะกินนี่คนนี้เร็ว คนนี้กินไม่ทันเขาว่าต้องแบ่งแบบนี้ละ อุ้ยคนนี้กินแรงจังอุ้ยอุ้ยกินคนเดียวเลย ไอ้ให้เขาบ้างอื่นบ้างไอ้เดี๋ยวติดคอ <laughs> ไอ้เด็กคนนี้ไอ้ยะ โอ้ยกินแรงจังเลยติดคอแล้ว เอาเดี๋ยวหายใจไม่ออกอ่ะคนนี้มา ดู <laughs> โอ้ยเดี๋ยวหายใจไม่ออก อันนี้ลูก โอ้โหกินแรงจังเลย ผอมก็ผอมไงอ่ะคนนี้อ่ะ อ่ะคนนู้น อ่ะ อ่ะคนนี้กินแรงจังเลยอ่ะหิว อายาโอ้ยขมั่มเลยอ่ะ <laughs> จะกัดกันนะลูก โอ้ยกินแรงนะมาดูที่มันติดเพดานปากปะเนี่ยเคยติดเพดานมาดูสิเด็กๆไอ้ยะไม่กัดกัน <laughs> หมาค่ะคุณผู้ชม หมาเด็กๆ กินอีกป่ะคะลูก กินอีกเปล่ากินอีกไหมล่ะกินอีกป่ะมีอีกนะอ่ะกินอีกไหม ผอมจังเลยเนี่ยกินป่ะ ผู้หญิงผู้ชายเราอ่ะมาดูสิ หญิงผู้ชายผู้หญิงโอ้ยผู้หญิงด้วย เดี๋ยวไปเอามาให้อีกนะคะ นี่อยู่นี่ลูกมา มาแล้ว นี่กินอีกแล้วค่ะ กินแรงมากเลยค่ะ หิว หิวมาก ให้เขากินบ้าง ให้คนอื่นกินบ้าง โอ้โห ให้คนนู้นบ้าง คนนู้นอ่ะ นู่น กินเลยลูก เร็ว ให้คนนู้น เอาคนนี้ แบ่งกัน อ่ะ กินค่ะลูก อ่ะ ค่อยๆกิน เดี๋ยวติดคอ อุ้ย เคี้ยวแรงมาก หิว อ่ะ คนนี้ อ่ะ ไอ้ยะ อ่ะ อันนี้ลูก คนนี้น่ารัก หมดแล้ว หมดแล้ว ไปกินนมแม่ ไปกินนมแม่ค่ะ กินนมแม่ นู่น อ้าย ไม่ใช่แม่ คนนี้ไม่ใช่แม่ เดี๋ยวโดนกัดนะลูก เด็กๆจ๋า เด็กจ๋า เด็กจ๋า ไปแล้ว พี่จะไปเดินทางไกลแล้ว วันหลังจะมาหาใหม่นะคะ บ้านหมี่ลพบุรีค่ะ วัดแถววัดกำแพงนะ นี่เด็กๆ อยู่ใกล้วัด มาใกล้วัด มาใกล้วัด น่ารัก น่ารักทุกตัวเลย หมา นี่ นี่ มานี่ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไปดูฟันดิ ดูฟันดิ ดูฟันกันหน่อย <laughs> ไปไหนนะ <laughs> ไปไหนคะ นู่นนะคะ ดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิก จ๊ะเอ๋ ชื่ออะไรลูกตัวเนี้ย ชื่ออะไรคะ นู่นเข้าป่ากันไปค่ะ หาอะไรกินกัน ไปแล้วเด้อ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะลูก บ๊ายบายค่ะ แล้วมาใหม่นะคะ